กศน.อำเภอวังสามหมอขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินห้องสมุดประชาชนยอดเยี่ยมระดับประเทศด้วยความยินดียิ่ง
ดินแดนอันไกลโพ้นเมื่อครั้งอดีต นครท่าขอนยางตั้งตระหง่านรอบล้อมด้วยธรรมชาติอันอุดม เป็นแหล่งธัญญาหาร เลียบฝั่งสายธารลำน้ำชี หล่อเลี้ยงชนชาวเมือง มิได้ฝืดเคืองในยามนั้น ก่อกำเนิดตำนานรักอันน่าอัศจรรย์ ด้วยเหตุแห่งเผ่าพันธุ์เป็นที่มา สิริโฉมโสภาของพระธิดาคำบาง ความใกล้ชิดเมื่อครั้งยังเยาว์จนเติบใหญ่ บักเหาจระเข้เดรัจฉาน ปีเดือนผ่านมาเนิ่นนาน กลายเป็นความผูกพันที่ถูกปิดกั้นเพราะชาติกำเนิด ในยามนั้นเป็นฤดูน้ำหลากจระเข้เกเรพเนจรชื่อบักนนร้อนรนมุทะลุดุดัน ภัยร้ายจวนตัวทำไฉน อมพระธิดาไว้เป็นแม่นมั่น ฮึกเหิมจูโจมโรมรัน หลงกลืนน้องพลันด้วยลืมตัว ดีชั่วสำนึกในความผิด ฉุกคิดหนีไปตายเอาดาบหน้า ร่วงรู้โทษทันตามมา หลายเพลาลุถึงแดนไกล น้ำใสไหลหลากมากด้วยเถื่อนถ้ำใต้ลำธาร สั่งเด็ดวิญญาณจระเข้ ร่อนเล่ตามล่าจ้าละวัน ส่งหมอลงปราบเร็วพลัน ดำดิ่งไม่นานก็สิ้นใจ ตามล่าลงไปหมอที่สอง ร่ายอาคมข่มวิญญาณคึกขนอง กลับต้องเสียทีในบัดดล หญิงม่ายผู้เรืองอาคมชื่อคำม่อน แกร่งกล้าวเยี่ยงชายชาตรีในยามนี้ชะตาฟ้ากำหนด แพ้หยวกกล้วยลอยล่องกลางวังวน จับสตะโลหะเป็นแม่นมั่น กำหนดจิตร่ายพระเวสสยบวิญญาณร้าย สายทานปั่นป่วนด้วยอาเพศ สุริเยศมืดมนอนธการดวงวิญญาณดับดิ้นสิ้นใจ อะไรก็แต่เจ้าคำบาง อัฐินางฝังไว้ใต้แผ่นดิน กำเนิดดวงมาลาบุปผาพันใหม่ ตั้งชื่อให้อินทวานามเรียกขาน เรื่องราวหมอปราบจระเข้สามคนในตำนาน ตั้งเป็นนามเรียกขานของอำเภอ วังสามหมอ
สรุปผลการดำเนินงานห้องสมุดประชาชนอำเภอวังสามหมอได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆในปีงบประมาณที่ผ่านมาดังนี้ หนึ่ง ภายในได้จัดมุมต่างๆภายในห้องสมุดประชาชนให้มีชีวิตชีวาน่าเข้ามาใช้บริการประกอบไปด้วย มุมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มุมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มุมตำนานวังสามหมอ มุมบ้านเด็กชาววัง มุมอาเซียน มุมเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ มุมพักผ่อนดูหนังฟังเพลง มุมบริการยืมคืนสื่อ มุมบริการสืบค้นข้อมูล มุมธรรมะ สอง ภายนอกได้จัดบริเวณรอบๆห้องสมุดให้สวยงาม สะอาด ร่มรื่น เพื่อดึงดูดใจให้ผู้มาใช้บริการมีความประทับใจประกอบไปด้วย มีการจัดสวนหย่อมรอบๆห้องสมุดประชาชนให้สวยงาม จัดให้มีสวนเด็กชาววังให้เด็กได้เข้ามาเล่นเพื่อพัฒนาการด้านต่างๆ จัดให้มีลานวัฒนธรรมเพื่อสืบสานงานบุญประเพณีต่างๆในท้องถิ่น จัดให้มีศาลารักการอ่านรอบๆอาคารของห้องสมุดประชาชน การบริหารจัดการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอจะเป็นจุดศูนย์กลางในการกระจายสื่อทั้งหนังสือนวนิยาย หนังสือพิมพ์ วารสาร ใบความรู้ สื่อวิดีทัศน์ ไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง โครงการอ่านสร้างสุขคนชาววัง จัดให้มีซุ้มไว้คอยบริการสำหรับประชาชนที่ต้องการอ่านหนังสือหรือเล่นอินเทอร์เน็ต ซึ่งไม่จำเป็นต้องเข้ามาภายในห้องสมุดก็สามารถใช้บริการได้โดยห้องสมุดประชาชนจัดให้มีบริการฟรี ไวไฟ สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ทั้งภายในอาคารและนอกอาคาร เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสืบค้นข้อมูลหรือค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต สอง กศน.ตำบลวังสามหมอเป็นภาคีเครือข่ายของห้องสมุดประชาชนโดยเป็นสถานที่ที่คอยให้บริการสำหรับประชาชนทั่วไปที่ต้องการเพิ่มเติมความรู้ทั้งในด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานการเทียบระดับด้านวัฒนธรรมภูไทย ด้านความรู้เกี่ยวกับอาเซียนด้านงานบุญประเพณีต่างๆภายในท้องถิ่นฮีตสิบสองครองสิบสี่ สาม ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเป็นอีกหนึ่งเครือข่ายของห้องสมุดประชาชนที่คอยให้บริการเกี่ยวกับการฝึกอบรมอาชีพต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเพาะเห็ดนางฟ้าเห็ดขอนขาวการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบการเลี้ยงไก่การเลี้ยงไก่ไข่เสริมไอโอดีนการปลูกพืชผักชนิดต่างๆสำหรับประชาชนที่ต้องการมีอาชีพและมีงานทำโดยมีวิทยากรให้ความรู้ตลอดเวลา สี่ บ้านหนังสืออัจฉริยะเป็นภาคีเครือข่ายอีกแห่งหนึ่งของห้องสมุดประชาชนให้บริการเกี่ยวกับสื่อต่างๆทั้งหนังสือพิมพ์วารสารหนังสือเรียนนวนิยายและอินเทอร์เน็ต เป็นเสมือนที่อ่านหนังสือประจำหมู่บ้านหรือชุมชนโดยมีครัวเรือนส่งเสริมการอ่านกระจายอยู่รอบๆบ้านหนังสืออัจฉริยะซึ่งกศน.อำเภอวังสามหมอได้จัดให้มีบ้านหนังสืออัจฉริยะทั้งหมด สามสิบหก หมู่บ้านและจะกระจายครบทุกหมู่บ้านภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายในอำเภอวังสามหมอเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลได้อ่านหนังสือพิมพ์วารสารใบความรู้เพื่อเพิ่มพูนปัญญา ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินห้องสมุดประชาชนยอดเยี่ยมระดับประเทศด้วยความยินดียิ่ง